ชาติที่แล้วคุณเกิดเป็นอะไร พระพุทธองค์เคยตรัสกล่าวกับพระอานนท์เรื่องของลักษณะอาการที่ปรากฏ หรือแสดงออกมาตามการกระทำของคนเราในชาติปัจจุบัน เรื่องนี้มีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ณ วัดพระเชตวันมหาวิหาร ได้มีอุบาสก5 คนเป็นสหายกัน เดินทางมานั่งฟังธรรมของพระพุทธองค์ แต่ทว่ากิริยาอาการต่างๆของแต่ละคนนั้น มีอาการแตกต่างกันไป โดยที่คนหนึ่งนั้นนั่งหลับ อีกคนก็เอานิ้วนั่งเขี่ยพื้นดินเล่น คนหนึ่งก็นั่งเขย่าต้นไม้ คนหนึ่งก็นั่งแงนดูดาวดูท้องฟ้า ไม่สนใจอะไรเลย มีเพียงอุบาสกคนเดียว ที่ยังนั่งฟังธรรมะที่พระองค์บรรยายด้วยอาการสงบ การที่แต่ละคนแสดงออกถึงอาการเหล่านี้ จึงเป็นประเด็นให้พระอานนท์เกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก จึงได้ทรงกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมเหล่าอุบาสกทั้งหลาย คงได้แสดงกิริยาที่แตกต่างกันเช่นนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าอดีตชาติของแต่ละบุคคลเอาไว้ว่า อุบาสกคนที่นั่งแงนดูท้องฟ้านั้น เมื่ออดีตเคยเป็นพราหมณ์ที่ทำหน้าที่คอยบอกฤกษ์ยามต่างๆ โดยการนั่งดูดาวมาหลายร้อยปี ถึงชาติปัจจุบันก็ยังคงนั่งมองท้องฟ้าดูดาวอยู่เช่นนั้น จึงไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระองค์ ส่วนอุบาสกคนที่นั่งเขย่ากิ่งไม้ ต้นไม้อยู่นั้นเคยเป็นวานรมาแล้วหลายร้อยชาติเมื่อพบ ชาติปัจจุบันได้เกิดมาเป็นคน ก็ยังนั่งเขย่าต้นไม้อยู่อย่างนั้น ไม่ได้ยินเสียงธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน อุบาสกคนที่เอานิ้วเขี่ยพื้นดินเล่นนั้น ในอดีตชาติก็เคยเกิดเป็นไส้เดือนมาแล้วหลายร้อยชาติ เพราะมัวเอานิ้วนั่งเขี่ยบนพื้นดินเล่นอย่างนั้น ไม่สนใจอย่างอื่น ไม่ได้ยินพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอน เป็นเพราะจิตและการกระทำเดิมของตนที่เคยตัวและเคยกระทำมา ส่วนทางด้านอุบาสกคนที่นั่งหลับนั้น ก็เคยเกิดเป็นงูมาแล้วหลายร้อยชาติ เขาเคยหลับมาแล้วหลายร้อยชาติในสมัยที่เป็นงู แม้ในชาติปัจจุบันก็ยังนอนไม่อิ่มเสียที แม้แต่พระธรรมก็ยังไม่เข้าหูก็ยังคงหลับอยู่เช่นนั้น ชาตินี้ก็เลยมีนิสัยหลับมากเหมือนงูเช่นเดิม ส่วนทางด้านอุบาสกคนสุดท้ายที่นั่งฟังธรรมด้วยจิตใจสงบมีความเคารพและศรัทธาในคำสอนของพระองค์นั้น ชายผู้นี้เคยเกิดมาเป็นพราหมณ์ผู้รอบรู้และศึกษาธรรมะ ปรัชญารวมทั้งพยายามค้นคว้าหาความจริงมาแล้วหลายร้อยชาติ จนมาบัดนี้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงมีความยินดีที่จะตั้งใจฟังด้วยดี จนได้ดวงตาเห็นธรรมและบรรลุเป็นพระโสดาบัน การแสดงธรรมกถาบทนี้ของพระพุทธองค์ ทำให้เราสามารถนำมาพิจารณาคิดต่อได้ว่า อดีตชาติและการเวียนว่ายตายเกิดนั้น จะยังคงมีอยู่และมีอยู่จริงตามความเป็นไป ของลักษณะจิตเดิมที่เราเคยกระทำกรรมใดๆมา เราก็ย่อมเป็นไปตามผลกรรมนั้นๆ จากข้อสังเกตนี้เราทุกคน สามารถศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ และเปรียบเทียบอดีตชาติของคนเราได้มากมายเป็นเบื้องต้น ซึ่งก็แบ่งออกไปตามหลายลักษณะ ที่จะอธิบายให้ฟัง และลองพิจารณากันดูว่า ตัวเรานั้นมีอาการแบบนี้ ลักษณะนิสัยแบบนั้นหรือไม่ แบ่งไปตามลักษณะนิสัยความประพฤติ ลักษณะนิสัยของคนเรานั้น สามารถนำมาตั้งสมมติฐานเรื่องของอดีตชาติได้ ซึ่งมักจะเป็นข้อเปรียบเทียบบุคคลถึงลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไป แล้วก็นำมาเปรียบเปยเป็นลักษณะนิสัยของสัตว์ เพื่อใช้สอนหรือตักเตือนตน ว่าอย่าได้ทำนิสัยเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานอีก เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีบุญแล้วในระดับหนึ่ง ก็ควรจะมีลักษณะนิสัยอย่างมนุษย์ ซึ่งในครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ท่านทราบเรื่องเหล่านี้ดี ท่านจึงมักจะนำข้อเปรียบเทียบนี้ มาใช้สอนลูกหลานให้เป็นคนที่มีความประพฤติดีสมบูรณ์ และให้สร้างกรรมใหม่หนีกรรมเก่าเสีย และรู้แล้วก็อย่าไปทำอีก จะขอพูดในส่วนที่เกี่ยวกับสัตว์ก่อน อย่างคนที่ขี้เกียจมากๆเอาแต่กินแล้วนอน เป็นพวกสันหลังยาว ก็สามารถใช้พิจารณาด้วยปัญญา เกี่ยวกับเรื่องของจิตเดิมได้ว่า คนคนนี้อาจเคยเป็นงู ที่มีชีวิตอยู่เพื่อกินแล้วนอนหลายชาติมาแล้ว ความทรงเดิมจึงยังไม่หมดสิ้นไป มาในชาตินี้ก็ยังมีนิสัยของงูอย่างนั้นอีกกลายเป็นเอามากก็แสดงว่าชาติใกล้ๆนี้แหละที่ยังเป็นงูอยู่ คนที่แสดงกิริยาอาการในการรับประทานอาหารอย่างมุมมามและกินจุ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นโรคอะไร ก็น่าจะมาจากชาติหนึ่งชาติใดเคยเกิดเป็นหมู จึงยังมีนิสัยเดิมไม่ต่างไปจากหมู ยิ่งเป็นคนที่ไม่สนใจตัวเอง ปล่อยปละละเลย ไม่รักษาความสะอาดตัวเอง ชอบนอนแบบไม่อาบน้ำอาบท่า ทำอะไรก็ชอบเลอะเทอะเปรอะเปื้อน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าใช่เลย ต้องเคยเกิดเป็นหมูมาก่อนแน่นอน คนที่ซุกซนอยู่เฉยๆไม่ได้ ชอบเดินไปเดินมา ขยุกขยิกตลอดเวลา เวลานั่งก็เขย่าเท้าหรือเขย่ามือ เหมือนคนซุกซน ก็เชื่อได้ว่าในอดีตชาตินั้นต้องเคยเกิดเป็นลิง หรือในตระกูลของพวกลิงค่างทั้งหลายแน่นอน คนที่ชอบทะเลาะวิวาทต่อยกันตีกัน เห็นหน้าใครแล้วก็ต้องมีอารมณ์โมโห ต้องจิกต้องตีกันอยู่ร่ำไป ก็มีจิตเดิมมาจากไก่ชน หรือสัตว์ตัวใหญ่ๆ ที่ชอบต่อสู้กัน ไม่ว่าด้วยหมาจากจะแย่งตัวเมีย หรือข่มเหงสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า หรือคนไปจับเอามาสู้กัน คนที่มีนิสัยเจ้าชู้ มักมากในกาม วันๆคุ้นคิดแต่เรื่องเพศ และไม่เลือกหน้าไหนทั้งนั้น ขอเป็นไม่มีหางก็พอ ในชาติก่อนๆอาจจะเคยเป็นหมา และถ้าเป็นเอามาก ในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า อาจจะเป็นหมามาหลายชาติติดต่อกันด้วย คนที่มีนิสัยเรียบร้อย ชอบทำอะไรเงียบๆ และชอบอยู่กับคน และอาจจะเกลียดหมาด้วยนั้น ครูบาอาจารย์ท่านว่า อาจจะเคยเป็นแมวมาหลายภพชาติ คนที่มีนิสัยสู้งานชอบทำงานหนัก ยิ่งแบบใช้กำลังมากๆปัญญาน้อยๆ ไม่ชอบคิดมากและไม่บ่น ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า อาจจะเคยเกิดเป็นวัวหรือควายมาก่อน ยังคงมีนิสัยอดทน อดกลั้นเหนือคนอื่น แบ่งไปตามลักษณะของศีล คำว่าศีลแปลว่าปกติหรือความปกติ คนที่รักษาศีลห้าได้อย่างเป็นปกติวิสัย ก็คือจิตฐานเดิมอาจมีวิสัยความเป็นมนุษยธรรมดา หรือสูงกว่านั้น ในภพชาติปัจจุบันจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก และยังคงรักษาความเป็นปกติวิสัยเดิมของตนไว้ได้ แต่หากมนุษย์คนใดที่ศีลขาดบกพร่องไปมาก แม้จะได้ชื่อว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ไม่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ แต่จะเรียกว่าเป็นคน ที่แปลว่ายุ่งแทน คนที่มีความประพฤติผิดศีลแต่ละข้อ จึงอาจสันนิษฐานได้ถึงจิตเดิม ว่าในอดีตชาติอาจเคยเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมาก่อน ดังต่อไปนี้ คนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมชอบทำร้ายหรือฆ่าผู้อื่น ความเป็นปกติของมนุษย์เรา เราจะไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันต่างจากพวกสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่นเสือหรือสิงโต เวลาหิวทีไรก็จะไล่ล่าสัตว์อื่นกินทันที หากมนุษย์ผู้ใดที่ชอบทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน หรือมีจิตใจที่โหดเหี้ยม ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของจิตใจ เวลาที่ได้ลงมือทำร้ายหรือสังหารใคร คนผู้นั้นก็มีจิตฐานเดิมไม่ต่างจากสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายอย่างเสือสิงโต หรือสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายชนิดอื่นๆ คนที่มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยหรือแม้แต่เป็นหัวขโมยมืออาชีพ ธรรมชาติของมนุษย์เราจะไม่ลักขโมยทรัพย์สินของใคร เพราะโดยธรรมชาติเราจะมีความรู้ในเรื่องของความเป็นกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ว่าสิ่งนี้คือของของเขา นี่คือของของเรา แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มันจะไม่รู้เลย เช่นเวลาที่สุนัขเห็นแมวกำลังกินข้าวหรือกินปลาอยู่ มันก็จะตรงเข้าไปแย่งเลยทันที ดังนั้นถ้ามนุษย์ผู้ใด ที่ไม่รู้จักประพฤติศีลในข้อนี้ ชอบไปจี้ปล้นทรัพย์สินของคนอื่น ก็แสดงว่าจิตฐานเดิมของคนคนนั้นอาจเคยเป็นแมว หรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นตัวเงินตัวทอง ที่มีลักษณะนิสัยของขโมยของกิน ของคนอื่นของกันและกัน หรือแม้แต่ของสัตว์ประเภทอื่นๆ ผู้ที่มีนิสัยมากๆในกามคุณ ปกติแล้วมนุษย์จะรู้จักความควบคุมความต้องการของตนเอง รู้ว่าการครองคู่แบบใดที่ควรและไม่ควร แต่คนที่มีลักษณะนิสัยชอบผิดศีลข้อที่3มั่วเพศมักมากในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยเดิมที่เป็นไปทางสัตว์เลือดเย็นและสัตว์เลือดอุ่นบางชนิด กรณีเป็นหญิงที่มีนิสัยมากๆในกามคุณ ก็จะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากปลา โดยเฉพาะปลาตะเพียนตัวแม่ ที่เวลาผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็จะมีนิสัยทอดทิ้งตัวผู้ไปหาตัวผู้ตัวใหม่สมสู่ต่อไปเรื่อยๆหรืออย่างปลาหมึก ซึ่งตามธรรมชาติของปลาหมึกตัวเมียแล้ว สามารถนอนรอให้หมึกตัวผู้ มาสมสู่ได้โดยไม่สนใจ คือขอให้เป็นตัวไหนก็ได้ก็พอ คนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ ก็อาจจะมีจิตฐานเดิม มาจากสัตว์เลือดเย็นเหล่านี้ และสัตว์เลือดเย็นอย่างปลาหรือปลาหมึก เวลาผสมพันธุ์ก็จะออกลูกเป็นไข่ เมื่อออกวางไข่แล้วก็จะปล่อยให้ไข่ฟักไปตามธรรมชาติของมันเองไม่ยอมดูแล ดังนั้นค่ะจึงไม่ต้องแปลกใจ กับคำเปรียบเปรยโบราณกับหญิงที่ทอดทิ้งลูกของตัวเองว่า ได้ทิ้งไข่เอาไว้ให้คนอื่นเลี้ยง ว่าเปรียบเทียบลักษณะนิสัยของคนคนนั้น ได้ตรงกับสัตว์เดรัจฉานอย่างไม่น่าเชื่อ กรณีที่เป็นชาย คนที่มีนิสัยมากๆในกามคุณ ก็อาจจะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากหมู เพราะหมูนั้นเป็นสัตว์มากๆในกามคุณมาก ดังจะเห็นได้ว่าเวลาหมูตัวผู้ จะขึ้นขี่หลังนางหมู คือจะผสมพันธุ์ ทั้งที่นางหมูกำลังจะกินอาหาร และเดินไประยะทางที่ค่อนข้างไกล เจ้าหมูตัวผู้ก็จะไม่เลิกรา สามารถตามไปผสมพันธุ์ทั้งได้ที่แม่หมูยังกินอาหารหรือทำอย่างอื่นอยู่ กรณีเรื่องลักษณะนิสัยที่เป็นคนมากๆในกามคุณนี้ เราเห็นได้ชัด จากกรณีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนในสังคม โดยเฉพาะในต่างประเทศที่เขาหรือเธอเหล่านั้น มีอาการติดเซ็ก จนต้องไปเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างจริงจัง ก็อาจจะเป็นเพราะมีจิตเดิมมาจากสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้หลงเหลืออยู่มากนั่นเอง และคนที่เป็นกระเทย คำว่ากระเทยในที่นี้หมายถึงทั้งทอมทั้งดีทั้งเกย์คิงและเกย์ควีน และบรรดาเสือใบทั้งหลาย คนที่เกิดมาเป็นกระเทยในความหมายนี้ ในอดีตชาติต้องเคยประพฤติผิดในกาม มาอย่างไม่ต้องสงสัย และอาจจะทำบ่อยๆซ้ำๆจนกรรมไม่ดีนั้นสะสมไว้มาก เมื่อตายจากชาตินั้นก็จะมาเกิดใหม่ ในอำนาจฝ่ายกรรมดีนั้นไม่มีกำลังมากพอที่จะให้มีจิตนั้นมีกำลังที่จะส่งเป็นหญิงแท้ชายแท้ได้ ต้องกลายมาเป็นคนสองเพศในชาติต่อมา ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่า คนที่มีจิตตกมากๆเพราะทำกรรมไม่ดีในเรื่องของกามมามาก จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงก็ไม่ได้ต้องเป็นชั้นต่ำๆจะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่สูงส่งทางจิตใจก็ไม่ได้ เรียกจิตชนิดนี้ว่าอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก เพราะกุศลนำเกิดแต่กุศลนี้มีกำลังอ่อนด้วยมีบาปผิดในกามเป็นบริวาร กุศลคือบุญนำเกิดแต่เป็นมนุษย์และเทวดาชั้นต่ำจึงชื่อจิตว่าอุเบกขาสันติรณกุศลวิบากเป็นกระเทยมาตั้งแต่เกิด สำหรับพวกที่บุญไม่พออาจจะมาเกิดเป็นคนอาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานกลายเป็นสัตว์กระเทย ถ้าต่ำไปกว่านั้นอีกก็ไปเป็นเปรตกระเทย จนกว่าบุญจะมากพอเกิดเป็นคนอีก แต่ก็ต้องเป็นกระเทยในภพภูมิชั้นต่ำอีก จนกว่ากรรมนั้นจะยุติลง หรือมีกรรมฝ่ายดี มาพาหนีออกไปได้ระยะหนึ่ง สำหรับคนที่เกิดมาไม่มีอวัยวะเพศหรือมีแต่นิดหน่อย ไม่พอที่จะเกิดประโยชน์ได้ อาจจะในอดีตชาติได้เคยไปตอนสัตว์โดยอวัยวะเพศของสัตว์ต่างๆ เขาจะต้องมีอวัยวะเพศพิกลพิการหรือไม่มีอวัยวะเพศ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์เหตุผลที่ว่า ทำไมกระเทยบางคนถึงสวย บางคนถึงดูน่าเกลียด บางคนทำไมถึงมีนิสัยดี แต่ทำไมกระเทยอีกคนถึงเป็นคนเลวทรามเสียเหลือเกิน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เหตุที่กระเทยบางคนสวยหน้าตาหล่อเหลาเพราะเขาอยู่ในช่วงชาติสุดท้าย ของกรรมที่จะทำให้เกิดมาเป็นกระเทยอีก และทำกรรมดีไว้มากอาจจะเป็นเรื่องของการถวายดอกไม้หอมเครื่องบูชาต่อพระสงฆ์ที่ประณีตด้วยจิตใจที่สวยงามมั่นคง และที่กระเทยพวกนี้มีเงินมีคนนับหน้าถือตาเพราะเคยทำทานมาก่อน และทานนั้นเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก จึงทำให้คนนิยมชมชอบรักใคร่ แม้ชาตินี้มีกรรมแต่งให้เกิดมาเป็นกระเทย แต่ก็เป็นกระเทยรูปงามน้ำใจดีมีเงินทอง เก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สำหรับความเก่งของกระเทยที่ยอมรับกันมากในเรื่องงานฝีมือเย็บปักถักร้อยหรือมีพรสวรรค์ด้านสวยๆงามๆ ในอดีตชาติต้องเคยเป็นคนมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมาก่อนซึ่งก็เป็นความทรงจำเดิมติดตัวมา บางคนเคยเกิดเป็นผู้หญิงที่เก่งการบ้านการเรือนแต่ก็ยังมักมากในกาม กรรมในเรื่องของกามแต่งให้มาเกิดเป็นกระเทยเสีย แต่กรรมหรือการกระทำที่เก่งในอดีตก็ตามมาด้วย แต่สำหรับคนที่เกิดมาเป็นกระเทยที่รูปทรามใจทรามในชาตินี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นแค่การเกิดมารับกรรม ในเรื่องนี้เบื้องต้นเท่านั้น เหมือนเพิ่งเริ่มต้นรับกรรมที่ยังอีกยาวไกล และเชื่อว่าอาจจะยังต้องเกิดมาเป็นกระเทยอีกหลายชาติทั้งที่เป็นสัตว์กระเทยหรือคนกระเทยอีก ท่านฝากเตือนไว้ด้วยความหวังดีว่า ถ้ายังไม่รีบสร้างกรรมดี ยังประมาทในเรื่องบุญ และยังไม่เลิกที่จะทำความผิดในเรื่องของกาม ก็ยังคงต้องรับกรรมไปเกิดเป็นกระเทยอีกหลายชาติ ผู้ที่มีนิสัยทางการพูดในทางที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นพูดเท็จพูดหยาบคาย พูดคำหยาบพูดส่อเสียดหรือพูดเพ้อเจ้อ คนที่มีลักษณะนิสัยชอบทำร้าย หรือก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยคำพูดก็จะมีลักษณะนิสัยเดิมไปทางสัตว์อย่างสุนัข อย่างเช่นเวลาที่สุนัขตัวที่อยู่ในบ้าน พอมีสุนัขตัวอื่นหรือคนอื่นๆผ่านมาก็จะเห่าหรือขู่ทันที แต่มนุษย์เราไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะเวลาปกติเราจะไม่ด่าว่าหรือหลอกลวงใคร หากใครที่ชอบใช้คำพูดทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็แสดงว่า ก็ใกล้เคียงกับความเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเช่นสุนัขหรือสัตว์ที่ใช้เสียงทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ผู้ที่มีนิสัยชอบดื่มสุราเมรัยหรือติดสิ่งเสพติด คนที่มีลักษณะนิสัยชอบมึนเมารักในการดื่ม และการเสพสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินทางจิต ก็จะมีจิตหันเหไปทางสัตว์เดรัจฉานที่มีลักษณะเช่นนี้ อย่างเช่น หมี ที่แม้จะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ แต่ก็ชอบมัวเมากินน้ำผึ้ง หรือจระเข้ที่มัวเมาเรื่องของการกินไม่เลือก และเดินสายไป สัตว์เหล่านั้นจะไม่สามารถบังคับทิศทางได้เพราะไม่มีสติคอยควบคุม ดังนั้น สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกำลังกายของตนเอง ให้เป็นคุณงามความดีหรือนึกคิดอะไรได้ซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ คนชอบกินเหล้าทำให้จิตของตนตกอยู่ในสภาพของโมหะความโง่ความหลง ขาดความสำนึกรู้ตัว และบุญบาปก็ไม่ได้เอาใจใส่แล้วมีโมหะคือความโง่ความหลงเข้าครอบงำ ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปผลของกรรมตลอดจนการตายการเกิดใหม่ ดังนั้น เวลาใกล้จะตายก็มีโมโหร่วมด้วย ปะปนกับอารมณ์อื่นๆอารมณ์ที่ดีก็นำเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำและเป็นมนุษย์เพราะเขามีบุญมาบ้าง แต่อารมณ์บาปที่เคยกินเหล้าเมายา ก็เป็นบริวารเกิดเมื่อตอนใกล้จะตายด้วย ในชาติต่อมาจึงกลายเป็นคนมีปัญญาอ่อนแทนที่จะเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์ที่สมบูรณ์ กลายเป็นปัญญามากหรือน้อยกลายเป็นคนพิกลพิการทางจิตใจ แต่ถ้าได้เบียดเบียนสัตว์เช่น ฆ่าสัตว์บ่อยๆ เกิดขึ้นมาแล้วก็จะพิการทั้งร่างกายด้วย เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสารไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใด เคยเป็นอะไรมาก่อนไม่ว่าจะเป็นงูไส้เดือนลิงมนุษย์เปรตยักษ์สัตว์นรกเทวดาหรือพรหม ถ้าก่อนตายจิตนั้นเป็นทางบุญกุศล ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดใหม่ ในภพภูมิที่ดี และได้กล่าวได้ว่า ในภพมนุษย์นี้ถือเป็นภพที่ดีและประเสริฐที่สุด ซึ่งแม้แต่พวกเทวดานางฟ้ายังอยากจุติมาเกิดเลย คำว่ามนุษย์ ถ้าว่ากันว่าตามศัพท์แล้ว แปลว่าสัตว์ที่มีจิตใจสูง คือสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรกใดๆ เพราะมนุษย์ที่แท้จริงจะรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์และไร้ประโยชน์ มีความละอายและเกรงกลัว ในการกระทำบาปกรรม และด้วยวิสัยแล้ว จะประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของกฎระเบียบของความดี ต่างจากสัตว์อื่นๆ ขอกราบขอบพระคุณ และขออนุโมทนาบุญ ผู้ที่มีส่วนร่วมในการเผยแผ่โอวาทธรรมคำสอนนี้ ทุกๆท่านค่ะ